Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มารีวิวหนังสือเล่มเดิมเป็นตอนที่ 3 แล้วก็คาดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะรีวิวมา 3 ตอน ตอนนี้น่าจะเป็นตอนจบนะครับ หนังสือคือ The Almanack of Naval Ravikant เขียนโดยคุณอีริก จอร์เกนสันนะครับ ก็อ่านแล้วได้ข้อคิดมา 54 ข้อนะครับ รีวิววันแรกไปข้อ 1 ถึง 18 วันที่ 2 คือข้อ 19 ถึงข้อ 30 น่าจะ 36 นะครับ ใช่ แล้วก็วันนี้จะมาต่อข้อ 37 จนถึงข้อ 54 กันเลย 37 นะครับ เงินไม่สามารถซื้อจิตใจที่สงบ ร่างกายที่แข็งแรง และบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้ต้องลงแรงถึงจะได้มา ผมทราบนะครับ พอพูดแบบนี้อาจจะมีคนคิดในใจว่าไม่จริง มันซื้อได้ เช่นนะ ยกตัวอย่างนะ เรามีเงิน เราก็ไม่ต้องไปทำงานหนัก เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรง เรามีเงิน เราก็มีสภาพแวดล้อมบ้านที่ดี โอกาสที่จะมีความรักก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญเลย แต่มาถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันส่งผลน้อยลงครับ เช่น ยกตัวอย่างคุณมีเงิน สมมุตินะ ยกตัวอย่างเล่นๆนะ 10 ล้าน กับคุณมีเงิน100 ล้านเนี่ย สองอย่างเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินละ มันขึ้นอยู่กับการลงแรง ร่างกายที่แข็งแรงอ่ะคือถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเลย แล้วคุณต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำมาร่างกายมันอ่อนแอแน่ ร่างกายมันแย่แน่ แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินถึงระดับหนึ่งแล้วไม่เรียกว่าไม่ได้แบบว่ามีภาระต้องอดหลับอดนอนหาเงินแล้วแหละ ตอนนั้นน่ะคุณอยากมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย คุณต้องลงแรงนะ คุณต้องออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยมันใช้เงินไปแลกไม่ได้อะพูดตรงๆแบบนี้ คุณแบบอยู่ดีๆเดินไปโรงพยาบาลเนาะบอกคุณหมอ ผมให้คุณหมอล้านนึงซื้อร่างกายที่แข็งแรงให้ผมหน่อย ให้เลือดค่าเลือดผมดีหมดเลย ให้ทุกอย่างแข็งแรงหมดเลย มันทำไม่ได้เนาะถ้าทำได้คนมีเงินก็สบายเลยไม่ต้องออกกำลังกายเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนมีซิกแพคตลอดเวลา เอาเงินไปจ่ายฟิตเนสปุ๊บซิกแพคขึ้นเลย มันทำแบบนั้นไม่ได้นะ ความหมายมันคือแบบนี้ บ้านที่เต็มด้วยความรักเหมือนกันครับ คุณมีเงินแต่คุณไม่มีเวลาให้กับลูกๆเลย คุณไม่มีเวลาให้กับคู่ชีวิตคุณเลยเนี่ย มันไม่ได้ไง คุณไม่สามารถบอกว่าเอาเงินไปซื้อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อกับลูกได้ ระหว่างพ่อสามีกับภรรยาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องลงแรงนะ คุณแม่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกๆ ก็ต้องใช้เวลากับลูกๆ ไม่ใช่เอาเงินไปให้ลูกอย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าเงินไม่สำคัญอย่างที่ผมบอกมันมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ ต่อจากนั้นน่ะมันต้องลงแรงละ 38 นะครับ ความสุขมาก่อนสุขภาพ และสุขภาพมาก่อนความมั่งคั่ง คือคุณต้องมีความสุขก่อน แล้วคุณถึงมีสุขภาพที่ดี ถ้าคุณไม่มีความสุขเนี่ยคุณเครียดนะ คุณนอนไม่หลับสุขภาพคุณไม่ดีหรอก แล้วสังเกตไหมช่วงที่คุณมีความทุกข์เนี่ยร่างกายมันจะพังไปด้วย มันนอนไม่หลับด้วยกินอะไรเป็น junk food เป็นอะไรเงี้ยมันเละเทะไปหมดเลย แล้วสุขภาพดีแล้วอะเราถึงจะมีแรงที่จะไปคิดไปทำอะไรดีๆ ที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งเพราะนั้นเรียงลำดับมันคือสุขภาพ อโทษทีความสุขแล้วไปสุขภาพแล้วไปความมั่งคั่ง หลายคนชอบคิดกลับทาง รวยก่อนดิต้องมั่งคั่งก่อน แล้วถึงจะมีเวลามาดูแลสุขภาพ แล้วพอมีความมั่งคั่งมีสุขภาพที่ดีเราถึงมีความสุข คุณเอาความสุขไว้ปลายทางแต่จริงๆความสุขมันต้องเริ่มก่อนนะครับ ข้อ 39 นะครับ ความสุขคือทักษะที่เราเรียนรู้ได้ ก็จะสุขได้ไงอาจารย์ไม่มีเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องบอกแบบนี้ผมไม่ได้ต่อต้านเงินนะ พูดอีกทีนึงหนังสือเล่มนี้เขาก็ไม่ได้ต่อต้านเงินนะ แต่เพียงแต่ว่า คนจนหลายคนก็มีความสุขได้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่างั้นคุณต้องจนคุณถึงต้องมีความสุขนะ คนที่ไม่มีเงินเขามีความสุขได้เพราะเขามีทักษะเรื่องนี้ คนที่รวยหลาย ๆ คนก็ทุกข์ได้นะครับ ทั้งๆที่เงินเขาล้นฟ้าเลยเต็มไปหมดเลยเขาก็มีความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือทักษะที่เรียนรู้ ส่วนเรื่องเงินมันขยายความสุขเราได้นี้ผมไม่เถียงแน่นอน แต่ว่าเงินมันเป็นปัจจัยที่เรา control ได้ไม่ค่อยยากไม่ค่อยง่ายนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยอยู่ดีๆดีดนิ้วปุ๊บเงินมันไม่เพิ่ม แต่ความสุขมันอยู่ที่ความคิดเราเลย วันนี้ถ้าเกิดเราคิดเป็นคิดได้ เราสุขได้เลยโดยที่เรามีเงินเท่ากับปัจจุบันนี่แหละ เพราะนั้นผมเลยเชียร์และส่วนตัวก็ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับความสุข เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผม control ได้ระดับหนึ่งทีเดียว อย่างน้อยๆได้ง่ายกว่าเงินน่ะ40 ครับ พยายามมองสิ่งต่างๆ โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่ยอมรับตามที่มันเป็น เราจะมีชีวิตที่สงบสุข ปัจจุบันที่เราหัวร้อนเขาใช้คำว่าหัวร้อนคือหงุดหงิดนู่นนี่นั่น เพราะว่าเราพยายาม judge มันเฮงซวย อันนี้มันงี่เง่า หัวหน้ามันไม่ได้เรื่องนู่นนี่นั่น มันก็ได้แหละ คือผมไม่ได้ห้ามเราแสดงความรู้สึกหรอก แต่ความรู้สึกแบบนั้นนะคุณจัดการอะไรมันไม่ได้ไง หัวหน้ามันงี่เง่าแล้วยังไงครับ แล้วเราจะต้องจัดการให้เขาไม่งี่เง่าอย่างเงี้ยหรอ มันก็ลำบากถูกไหม ถ้าเรายอมรับว่าโอเค เขานิสัยแบบนี้เป็นแบบนี้ ชีวิตเราก็จะเริ่มสงบสุขมากขึ้นนะ ผมไม่ได้บอกสงบสุข 100%หรอก ความงี่เง่ามันก็อาจจะเข้ามา แต่ว่า มันจะ ทำใจยอมรับได้ว่าโอเคคนแบบนี้เขามีนิสัยแบบนี้ ซึ่งไม่ได้บอกแปลว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีนะ ให้ยอมรับสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่นะ แต่เราตระหนักรู้ว่าโอเค มันเป็นนิสัยของเขาแบบนี้เองนะครับ อันนี้จะช่วยทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นนะ อย่างที่ผมบอกครับ อย่าไป judge ว่าและหลายครั้งนะบางทีเราก็ไม่รู้นะเบื้อง behind the scene เป็นยังไง เราเห็น นักศึกษามาเรียนสายเนี่ย ไป judge ว่าเด็กคนนี้ขี้เกียจไม่แน่นะครับเขาอาจจะทำงานช่วยที่บ้านเขาซึ่งมีภาระ เรื่องของการเงินหนักมาก แล้วเขาทำงานจนกระทั่งตี 3ตี 4แล้วเขาก็พยายามตื่นมาเรียน จริงๆเขาควรได้รับการยกย่องหรือเห็นใจด้วยซ้ำนะแต่ว่าเราไม่รู้ไง เราก็ judge ว่าเด็กคนนี้ขี้เกียจ ยกตัวอย่างนะ บางทีเราไม่ทราบรายละเอียด ข้อ 41 ครับ ความสุขเกิดขึ้นเมื่อ เราไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร จริงๆ สิ่งที่เราไม่ค่อยมีความสุขเพราะเราชอบคิดว่าเราขาดอะไร มากกว่าเราคิดว่าเรามีอะไร จริงๆพลิกกลับกันนิดนึงนะ เราแค่รู้สึกว่าเรามีเยอะมากแล้วอะเราไม่รู้สึกขาดอะไรนั่นแหละความสุขละ ไม่ได้แปลว่าเราต้องรวยล้นฟ้าด้วยซ้ำนะครับ แล้วคนที่วิ่งไล่ตามหาเงินเนี่ยมันจะไม่มีวันจบนะ คุณรวย 10 ล้าน คุณอยากได้100 ล้าน คุณก็ทุกข์คุณได้100 ล้าน คุณอยากได้พันล้าน คุณได้พันล้าน คุณอยากได้หมื่นล้าน คุณทุกข์ตลอดทางเลยนะ จริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้ขาดอะไรมากเนี่ย หรือไม่ได้ขาดอะไรแล้วเนี่ยนั่นความสุขเต็มเปี่ยมเลยนะครับ คิดพลิกมุมคิดนี้แบบนี้ด้วยแล้ว ผมไม่ได้บอกคิดแบบนี้ก็แปลว่าจะเลิกหาเงินนะก็หาไปแต่เรารู้สึกว่าถึงแม้หาได้เท่านี้เราก็มีความสุขของเราอยู่แล้ว 12 ครับ ความสุขเกิดขึ้นจากความสามารถในการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ธีมเป็นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดนะ มันมีหลายอย่างในโลกนี้ควบคุมไม่ได้ครับ หลายอย่างควบคุมได้ อะไรควบคุมได้ก็ทำไป อะไรควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง เช่น หัวหน้าแย่มาก สิ่งที่เราควบคุมได้คือทำงานให้มันดีขึ้น สิ่งที่เราควบคุมได้คืออาจจะพิจารณาย้ายงานย้ายที่ทำงาน สิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือ ถ้าเราย้ายยังย้ายไม่ได้ตอนนี้เราทำไปก็จะเจอหัวหน้าแบบนี้ เราเปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้ ก็ต้องปล่อยวางว่าโอเค เราควบคุมนิสัยหัวหน้าไม่ได้เนาะ เราไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เขาหรือต่อให้คุณพ่อคุณแม่เขาก็ควบคุมเขาไม่ได้เนาะเขาถูกเลี้ยงดูมาเป็นแบบนี้ เขาแรงโดนแรงกดดันที่บ้านหรือใครต่อใครทำให้เขาเป็นคนมีนิสัยแบบนี้ ถ้าเรายอมรับแบบนี้ได้ความสุขมันก็เกิดขึ้นได้ หรืออย่างน้อยๆนะมันอาจจะไม่ถึงกับสุขหรอก แต่ว่าความทุกข์มันจะลดลง มันจะเข้าใจโลกมากขึ้นนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ คนที่มีประสบการณ์เยอะๆถึงมักจะมีแนวโน้มนะต้องพูดว่าแนวโน้มนะไม่ได้ทุกคนหรอก ที่จะมีความสุขได้ง่ายกว่าคนที่ แบบอยู่วัยช่วงวัยรุ่นเพราะประสบการณ์เขาผ่านชีวิตมาเยอะ เขาเห็นคนมาเยอะ เขาเข้าใจโลกมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยวางได้เยอะนะครับ โดยทั่วไปนะไม่ได้บอกทุกคน ข้อ 43 ครับ ความสุขความรักความหลงไหลคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาแล้วจะเจอ เราชอบได้ใช้คำว่า finding happiness finding love finding passion พวกนี้จริงๆมัน inner นะ มันอยู่ข้างในครับ ความสุขความรักความหลงไหลอะเราต้อง create ไม่ใช่ finding ไม่ใช่หา create คือสร้าง ความสุขอยู่มองหาไปทั่วเนี่ย เดินไปที่ไหนดีไปหาความสุขกันเถอะไปอยู่ความสุขอยู่ในประเทศไหนมันหาไม่เจอนะครับ มันอยู่ในใจคุณนั่นแหละ คุณต้องสร้างขึ้นมา ความรักเหมือนกันครับเสาะหาว่าความรักเราอยู่ที่ไหน ความรักอยู่ ที่ใจคุณครับ ต้องรู้จักสร้างความรักขึ้นมา หรือความหลงไหลนะอันนี้เป็น classic case เลยผมไม่มี passion เลย ผมต้องหา passion ละคุณเดินหาที่ไหนคุณหาไม่เจอหรอก passion มันคือการลงมือทำแล้วเรียนรู้แล้วสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นครับมันสร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มี 3 ข้อนี้ พยายามสร้างขึ้นมา มีหนังสือหลายเล่มที่พูดถึงเรื่องการสร้าง passion การสร้างความสุขการสร้างความรักลองไปหาดูนะครับ 14 ครับ คนที่มีความสุขคือคนที่มองเหตุการณ์ต่างๆ โดยไม่เสียความสงบภายในไป คือเหตุการณ์อย่างที่เมื่อกี้เราคุยธีมเดียวกันครับ คือมันมีทั้งดีและไม่ดีครับ เหตุการณ์ที่ดีมันทำให้เกิดความสุขอยู่แล้ว อันนี้มันสบายอยู่แล้ว แต่มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เรา control ไม่ได้ด้วย ในระดับโลกอาจจะเราเห็นโอ้โห การเอารัดเอาเปรียบกัน เหลื่อมล้ำอะไรต่างๆ ในระดับ ไมโครคือระดับเล็กๆ ในสังคมเราในที่ทำงานเราเห็นคน toxic นู่นนี่นั่น เรา control ไม่ได้เราไม่ได้สามารถดีดนิ้วปุ๊บเหตุการณ์ไม่ดีหายหมด ในโลกนี้มีแต่เหตุการณ์ดีๆ เราทำไม่ได้ แต่คนที่มีความสุขคือต่อให้เป็นเหตุการณ์ไม่ดีเรา มองสิ่งนั้นแล้วเราไม่ได้เสียความสงบภายในไป คือไม่ใช่ว่าปล่อยให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะถ้าคุณสามารถจัดการอะไรได้จัดการ แต่ว่าคุณจะไม่รู้สึกแย่รู้สึก down รู้สึกจิตตกตลอดเวลา คือจิตตกก็ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวคนบอกจิตตกเราผิดปกติหรือเปล่าไม่ผิดหรอก แต่ว่าถ้าเราสามารถลุกขึ้นมาได้กลับขึ้นมาได้ แล้วมองเหตุการณ์พวกนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้น อะไรที่แก้ไขได้ผมเน้นอีกทีแก้ไข อะไรที่แก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยวาง อันนี้คือคนที่มีความสุข ข้อ 45 นะครับ ไม่มีสิ่งภายนอกที่ทำให้เรามีความสุขได้ตลอดไป คุณไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับ รถสวยๆเนี่ยคุณอาจจะมีความสุขตอนคุณซื้อมาสักพักหนึ่งคุณสังเกต คุณขับรถสักพักคุณจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ได้มีความสุขเหมือนตอนที่คุณได้รถมา มือถือใหม่ๆ คุณ happy เลยนะ ตอนที่คุณได้มือถือใหม่มา มีความสุขจังเลย ได้มือถือใหม่ใช้ แต่ว่าสักพักมันก็จะหายไป สิ่งภายนอกอ่ะมันให้ความสุขเราได้แต่มันไม่มีหรอก ที่มันจะอยู่ได้ตลอดยั่งยืน บ้านสวยๆคฤหาสน์สวยๆ มีความสุขครับ แต่ถึงจุดหนึ่งคุณจะ treat บ้านหรือรู้สึกกับบ้านนั้นเป็นบ้านปกติธรรมดา มนุษย์เป็นแบบนี้เสมอ เราจะไม่ได้รู้สึกเหมือนวันแรกที่ได้ของใหม่ๆมา ไม่ได้บอกแปลว่าห้ามซื้อของใหม่นะครับ ซื้อได้ครับ แต่ให้เราตระหนักรู้ว่าอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งที่ซื้อเนี่ยจะสร้างความสุขให้คุณตลอดกาลนะครับ 46 ครับ ความสุขคือความพอใจในสิ่งที่มี ส่วนความสำเร็จเกิดจากความไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ดูนะ เราสามารถมีความสุขและความสำเร็จได้พร้อมกันนะครับ 1 คือความสุขคืออย่างแรกเนี่ยแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ชื่อหนังสือผมเลย <laughs> เขียนมาเมื่อสัก 2 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าคือความพอใจในสิ่งที่เรามีครับ แค่นี้เราก็ดีแล้ว แต่ เราอยากสำเร็จมากกว่านี้ไม่ผิด เราแค่มีพื้นฐานว่าตอนนี้เรา happy แล้วเนาะกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แต่อยากสำเร็จอีก ก็คือเราตรงนี้ยังเป็นจุด A ฉันอยากไปจุด B ฉันรู้สึกว่าจุด A ยังไม่ใช่จุดที่ฉันอยากจะหยุด ไม่ใช่หยุดจุดที่ฉันอยากที่จะไม่พัฒนาแล้ว ฉันอยากจะไปพัฒนาจุด B ก็จะเกิดความสำเร็จ ผมเลย treat แบบนี้ครับ คือบางคนบอกจะเอาความสุขหรือความสำเร็จ ถ้าความสุขก็ต้องหยุดอยู่กับที่ไม่จริงครับ เรามีความสุขกับความพอใจในจุด A ก่อน แต่ว่าเราอยากที่จะไปจุด B ไม่ผิดเลย แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเอง นั่นคือการสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับ ข้อถัดไปนะครับข้อที่ 47 เราสามารถได้เกือบทุกอย่างที่เราต้องการ ขอให้เป็นสิ่งเดียวที่เราต้องการเหนือสิ่งอื่นใด คุณอยากเป็นนักร้องนะ ถ้าคุณต้องการเหนือสิ่งอื่นใดนะ คุณเป็นได้ คุณอยากเป็นนักกีฬา สัก กีฬาหนึ่งอ่ะ คุณเป็นได้ส่วนใหญ่นะต้องพูดแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนมันจะมีบางกีฬา กับบางช่วงอายุที่คุณเป็นไม่ได้ ยากมาก เช่น ผมอายุ 50 กว่าแล้วผมบอกผมจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอย่างเงี้ยอันนี้ยากมาก ทีมชาติอายุ 50 อาจจะพอลุ้นแต่ว่าทีมชาติทั่วไปมันยากอ่ะด้วยสรีระเราด้วยความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยมันไม่เอื้อ แต่ว่าเอาเป็นเคสปกติทั่วไปเนี่ยสามารถทำได้นะครับ คุณอยากเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ยอายุไม่เกี่ยวนะครับว่าคุณอายุ 50 แล้วไม่ได้และช้าไปคุณต้องทำธุรกิจตั้งแต่ 20 ไม่ เราเห็นเคสของคนที่ ทำธุรกิจตอนเกษียณแล้วสำเร็จก็ยังมีเลย แต่คุณต้องไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเป็นทั้งนักกีฬา นักดนตรี นักร้อง นักธุรกิจพร้อมกันนะเพราะว่าคุณจะไม่โฟกัสนะแล้วคุณก็จะละลายความสามารถคุณกระจายไปทุกเรื่องอันนี้ไม่ work มาต่อนะครับ ข้อที่ 48 นะครับ ตอนทำงานเราควรอยู่ใกล้คนสำเร็จมากกว่าเรา ตอนพักผ่อนเราควรอยู่ใกล้คนที่มีความสุขมากกว่าเรา สังเกต 2 อย่างนะทำงานเราอยากสำเร็จถูกไหม วิธีการที่ทำงานได้สำเร็จคือไปอยู่คนที่เขาสำเร็จมากกว่า หรือเก่งกว่าเรา เพราะเราจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานที่ประสบความสำเร็จจากเขา ถ้าเราไปอยู่กับคนที่เก่งน้อยกว่าเราเนี่ย เราก็คงไม่ได้ค่อยได้เรียนรู้สักเท่าไหร่นะครับ พยายามไป อยู่กับคนที่สำเร็จมากกว่าเรา คราวนี้ตอนพักผ่อนเนี่ย คุณต้องไปหาคนคุณพักผ่อนเพื่ออะไร เพื่อมีความสุขถูกไหมเพราะนั้นก็ต้องไปหาคนที่ เขาเป็นคนที่มีความสุขอะแล้วคุณจะซึมซาบความสุขจากเขา คือหลักการง่ายๆคือคุณอยากจะได้อะไรคุณไปอยู่ใกล้คนนั้นเนี่ยอยากได้ความสำเร็จไปอยู่ใกล้คนสำเร็จ อยากได้ความสุขคุณไปอยู่ใกล้คนที่มีความสุข เป็นข้อคิดที่ดีนะว่าตอนนี้ ที่คนที่คุณอยู่ใกล้ด้วย เป็นคนที่คุณอยากได้สิ่งนั้นจากเขาหรือเปล่าเนาะถ้าคุณไปอยู่ใกล้คนที่ขี้เกียจทำงานกันหมดเลย คุณก็จะขี้เกียจเนาะหรือว่าคุณไปอยู่คนใกล้คนทุกข์ ตลอด ผมไม่ได้บอกห้ามนะครับ บางทีคนทุกข์เราอาจไปปลอบใจเขาได้ไปช่วยเขาได้นั่นก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยู่คน toxic ตลอด คุณจะมีความสุขยากเนาะ49 นะครับ ยิ่งออกกำลังกายชีวิตยิ่งง่าย ข้อนี้ต้องบอกว่าชีวิตผมตอนนี้โชคดีจริงๆนะที่ได้มาเจอ จะเรียกว่ากีฬาที่ผมชอบหนึ่งคือแบดมินตันเนี่ยคือตีมานานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ตอนวัยรุ่นเลยมัธยมปลายด้วยซ้ำ แล้วก็ตีมาตลอดจนกระทั่ง มหาวิทยาลัย จนกระทั่งเรียนจบ ไปเรียนเมืองนอกก็ตีนะครับ แล้วก็เรียนกลับมาเมืองไทยเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์ก็ตี ทำงานช่วงแรกๆก็ตี แต่พอมาเป็นอาจารย์เนี่ยไม่ได้ตีไปนานแล้วได้กลับมาตีสักประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ชอบ แล้วก็พิกเกิลบอลนี้เพิ่งไปปีที่แล้วเคยเล่า ตอนนี้อินมาก แล้วผมรู้สึกว่าผมออกกำลังกายแล้วมันสดชื่นอะ ชีวิตยิ่งง่ายจริงๆนะ คือสมองมันปลอดโปร่งนะ คิดอะไรทำอะไรแล้วมันมีความสุขมากขึ้นนะ ยังบอกภรรยาเลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเอฟเฟกต์ของการออกกำลังกายหรือเปล่า อันนี้คือ เชียร์นะครับ หาอันที่เราชอบ คือถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เราลองทำดูก่อนก็ได้นะ มันอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าถ้าทำไปแล้วไม่ใช่ก็ไปหาอันที่ใช่นะครับ 50 ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือพลังพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าถ้าเราต้องการสำเร็จต้องการ เอางี้ถ้าเราต้องการได้ในสิ่งที่เราอยากได้อะ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองเราจะได้ในสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ยกเว้นว่าคุณทุกอย่าง happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะ เรายังไม่ happy ไงเราอยากรวยขึ้นเราอยากแข็งแรงขึ้น เราอยากมีความสุขมากขึ้น เพราะนั้นคุณต้องเปลี่ยนตัวเอง และความสามารถนั้นนะคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ 51 นะครับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำไม่มีอยู่จริง เราต้องทำตอนนี้เลย เดี๋ยวค่อยทำผมชอบพูดนะ เดี๋ยวค่อยทำคือไม่ทำจริง ๆ ผมก็เตือนตัวผมเองนะ ผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นใดๆ เดี๋ยวนี้ก็เลยพยายามนะ ถ้าอะไรที่แบบ มีคนให้ช่วยทำอันนั้นอยากทำไหมอยากทำทำเลย ผมก็จะทำนะครับ แต่ถ้าไม่ได้แปลว่าเราต้องรับปากทุกเรื่องทุกอย่างเท่านั้นเอง 52 ครับ สิ่งที่ยากกว่าการทำในสิ่งที่เราต้องการคือการหาว่าเราต้องการอะไร อันนี้จริงมากๆ กว่าจะรู้เนี่ยหลายคนยังไม่รู้ ผมโชคดีที่เจอแล้วก็โชคดีไปแต่ว่าก็อย่าหยุดหานะฮะหาก่อนนะครับ ลองทำดูวิธีการหาของผมคือการทดลองถ้ามันไม่ได้มีความเสี่ยงมากเนี่ย ทดลองดู ถ้าไม่ชอบเราจะได้รู้ว่าเราไม่ชอบแล้วเราก็จะได้ไปหาสิ่งอื่น ไม่งั้นก็จะติดอยู่ในใจว่าทำดีไหมทำดีไหม ข้อ 53 นะครับ ความกล้าไม่ใช่การวิ่งใส่ปืนกล แต่การไม่สนใจว่าใครจะคิดอย่างไรกับเรา คือวิ่งใส่ปืนกลนี่มันไม่ใช่ความกล้านะครับ มันดูความเป็นความบ้าบิ่นหรือว่าความไม่ฉลาดก็ได้นะครับ คุณรู้อยู่แล้ววิ่งไปคุณก็จบอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ความกล้าคือบางทีคุณทำแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรขนาดนั้นน่ะคือแบบ ผมจะทำพอดแคสต์ต้องมีคนด่าแน่นอน ถ้าสนใจเยอะมันก็ไม่ได้ทำแล้วถามจริงว่ามันมีไหมคนไม่ชอบพอดแคสต์ผมมีอยู่แล้ว แต่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก เพราะว่าพอดแคสต์เราก็มีเจตนาที่ดี ก็จะมีคนประชดประชัน มีคนเบื่อ มีคนอะไรบ้าง ก็ปล่อยเขาไปครับเขาส่วนน้อยนะ คนส่วนใหญ่ happy เราก็ทำได้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมาก <laughs> สนใจมากก็จะเครียด แล้วก็จะไม่กล้าทำอะไรเลย และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 54 แรงบันดาลใจเลือนหายไปได้ให้เราลงมือทำตอนนี้เลย เคยเป็นไหมครับที่เรามีไอเดียดีๆแบบแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมฟังพอดแคสต์ episode นี้ของอาจารย์นพดลแล้วแบบอยากทำมากๆ แล้วสัก 3 วันหาย มันจะเป็นแบบนั้นครับ ต้องเริ่มต้นครับ ผมไม่ได้บอกว่าเริ่มต้นต้องใช้เงิน 10 ล้านเริ่มเลยอันนั้นก็ลงทุนเกินไปนะ หรือมีความเสี่ยงเกินไป แต่ว่าหลายๆ เรื่องที่คุณอยากเริ่มเนี่ย มันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น ก็เป็น 54 ข้อนะ 3 ตอนเต็มๆ นานมากๆแล้วแหละที่ผมได้มีโอกาสรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งถึง 3 ตอน ปกติจะพยายามให้ภายในตอนเดียวด้วยซ้ำเหตุผลเพราะว่าพอ 3 ตอนบางทีฟังกันไม่ครบ เสียดายแทนอะพูดง่ายๆ แต่บางเล่มมันจะโห54 ข้อพูดเร็วจี3 ตอน หรือว่าพูดตอนนึง ชั่วโมงครึ่งมัน ก็นานไปอ่ะก็เลยขออนุญาตเป็นพิเศษนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ The Almanack of Naval Ravikant ของคุณอีริก จอเกนสันนะครับ โอเคครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.